อยากบวกไหมถามแค่นี้
บวกแต่ว่าใจเย็น
ใจเย็นนะ
คีปมันมา
คิดว่ามันอยู่ในพุ่มนะ โอ้
อีกไหนเลย พอพอพอ
อีส <laughs> เดือดเดือดไป
อืม
สวยเก็ต จังหวะเกือบเซียน <coughs> ได้ปะเก็ต สวยได้หมดเลยมันแทงป้อม อ้าว
โอ้ยไม่ได้
เสียดายไม่เป็นไร
อาชา
โอ้ยเซียน เฮ้ยชนะด้วยว่ะโอ้โหอย่างเอา
โอ้โห แคนเซิลแม่น
<coughs> เวนแซดว่ะ ไม่เป็นไรบนได้ เกตกูเข้าทางนี้ได้ไหมวะ
ได้ได้ เข้าได้ตามทันโอ้
ได้ไม่มีแฟลชแล้วรอบนี้ตายแน่นอน เกตต่อได้ ยอดเดือดเดือดไป เอ็ม เอส ไอ ที่ว่าเดือด
ได้ได้ โอ้ คิวไว้ก่อนละส่วนไหมหรือถอย
ไม่สนไม่สนเกตถอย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 
เออเดี๋ยวโดน shutdown bye bye โอ้เดี๋ยวโดน
ไปเลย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 
เดี๋ยวโดน ulti bye bye โอ๊ต
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยได้ได้ได้
เดี๋ยวโดน ulti หมอนั่น เดี๋ยวโดน ulti โอ๊ตนั่นเอง
โดนตี
วิ่งกลาง ไปวิ่งกลางละ ไปอยู่กันได้นี่
เวแล้วก
สี่สี่คนสี่คนสี่คน
ู กล้วยทอดแปดหวีมณีแปดเด้งกูไปละไอ้สัตว์เจอกัน ไอ้เหี้ยไม่รอด
เอาโดน ไม่รอดละ
เพื่ออะไร
ไม่น่าแยกดันเลยอือแหละ อีกทีมมากันห้าคนปะวะ
นากำลังแปลงร่างชิบหายแล้วเกตอยู่บนหมดเลย
อืมเราไม่อยู่ด้วย เวรขนาดต้องไปเติมไฟแล้วมันบวกกันเละเทะ เที่ยวจะแพ้ได้
เฮ้ยสวย ได้แล้วอย่างนี้ โอ้โหโอเคสวยเฉย ดันกลางไปเลยเกตสบายสบายเหลือจินตัวเดียว อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
กำลังไป ต่อได้นะ
ต่อได้
เชี่ย
โอ้โห
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ไปอยู่ไปอยู่
สักตัวเก็ต ไอ้เชี่ยไม่เอาตัวนี้ดิโอ้ยนม
ต้อง อุ้ย
เวละไม่
เดินมาเปรี้ยวเลยตะกี้ หน้าเลย ไม่พอโดนใช้ได้ เอาพี่เกตทำไมเดินมาเงี้ย
อ้าว โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
มาดิ
เก็ต ได้
อย่างนี้ได้มังกร
ได้ละแน่นอน สวย
มาดิลงมาดิ ต่อเล่นเฮ้ยเอาอ่ะ
เอาดิ <coughs> เอาให้ตายไปเลยเก็ต
ได้
<laughs> มันยืนนิ่งก็ทำหาอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเซน่า
แฮ่ได้หนึ่งได้หนึ่งพัน
เออได้ shutdown พอได้ kill อะ
<laughs>
เฮ้ย
ไปถ้าเราถึงมันตายแค่นั้นแหละ
อืม ได้ละตาย โอ้โหไม่ตายง่ายๆเว้ย
เอาอ่ะ
โอ้โหมันเซียนเก็ตสวยสลีปะ
ได้ได้
ซื้อเวลาให้ <coughs> โอเค good job bro
ผมเอง
ผมอ่ะอืม
<laughs>
ดึงได้เอาปะ
เอาดิมันนาตัวเล็กอะเบิร์ดแป๊บเดียว
ได้
ในป้อมได้โอ้โหไม่ต้อง
อุ้ย เอาดิ
ขอโทษยิงป้อมไปหนึ่งที
รีเวนแม่งเอาก็คือเอาไอ้เหี้ยของดี
อีเวนบอกเอ้าเพื่อนเราโดน โพส
เวละ
รออีกเสี้ยววิ
รออยู่ <coughs> สวยวะสวยเฉยวะ มานี่เลยมึงอุ้ยแฟดออกสวยไอ้เหี้ย บาลอนไหม
ได้หมดอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตรงนั้นไม่มีอะไรให้เอาแล้วนอกจากคน
ไอ้เหี้ยยากตาย
ต้องต้องไปรับก่อนต้องไปรับก่อน
เอาเฮ้ย
เข้าไหม
เอามันก่อนแปลงร่างโอเคสวย ไอ้เหี้ยไปอยากไปมังกรว่ะถอยถอยถอย
โอ้ย เอ้ยแต่มันต้องไปกันกลาง
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยเซนหน้าไปแหลมเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยเก็ตเก็ต
เอ้า
รอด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 สบายสบายสบาย
รอรอรอ
สวยเก็ตโอเค
ได้ได้
เอ้ยเก็ตเย้แล้วถอยถอยถอย
อุ้ยโดนโดน อุ้ยโดนจิน โอ้แหลมไปว่ะ โอ้ sorry ตะกี้ก็จะถอยโดนล็อก
เฮ้ยรีเวนเชี่ย
อุ้ย
สวย
อุ้ยริเวนริเวนเอาจินได้
<coughs> ได้ได้
โอเค
อีกไหนไปเลยละกันไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว
ชนะไฟชนะไฟ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไม่ต้องฮิวดันจบเลยเหี้ย
อุ้ย <laughs>
เยี่ยม การเสี่ยงที่ beautiful โอ้โหเรียบร้อย
เสียงที่
<coughs> ไม่ beautiful แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยตายด้วยเหรอ
เสียงที่
เย็ดเค
ฮะ
เอาเรื่องมันเผาว่ะ มันเผา true damage โอเค <coughs> กูมาละไอ้เหี้ยเฮ้ย เก็ตจริงนะ มาจ้า โอ้โหสวย เย็ดเค อะไรของมึงฮะ <laughs> จีจี